คำว่าปลอดยาเสพติดเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่ผิดทาง มีคนจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบทางลบ คนจนที่จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ไปอยู่ในคุกจำนวนมาก คุกทั่วโลกก็แออัดยัดเยียด มีปัญหาทางด้านสาธารณสุข มีปัญหาเรื่องวัณโรค มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อโรค HIV ตับอักเสบต่างๆนะฮะ ในการทำงานด้านการป้องกันในอดีต เราก็เลียนแบบทางตะวันตก just say no ไม่ทุกอย่างนะ จะทำให้สังคมเป็นสีขาว ปลอดยาเสพติด องค์กรสหประชาชาติเองก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าในปี คศ 2018 โลกเราจะปลอดสิ่งเสพติด แต่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อปี คศ 2016 ทั่วโลกก็มาชุมนุมรวมกัน แล้วก็ทบทวนสถานการณ์ โดยการร้องขอของทางประธานาธิบดีประเทศเม็กซิโกนะ สังคมที่ปลอดยาเสพติดจริงๆมันไม่มีอยู่ เพราะคำว่าปลอดยาเสพติดเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่ผิดทาง มีการทบทวนประสบการณ์นี้แล้วก็คิดว่าแนวคิดเรื่อง พื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติด จริงๆแล้วเป็นแนวคิดที่ไม่สมดุล เป็นแนวคิดที่นำไปสู่ผลกระทบสรุปสุดท้ายในเชิงลบมากกว่าบวก แม้ว่าการทำให้ปลอดได้ก็เป็นเรื่องดี แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะรักษาการปลอดนั้นได้ยาวนานนะฮะยั่งยืน ในความหมายของสิ่งเสพติดเนี่ยพื้นที่ปลอดภัยก็ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ปลอดสิ่งเสพติดนะครับ หมู่บ้านจัดสรรต่างๆ ก็ไม่ได้ปลอดสิ่งเสพติด ในบ้านของท่านก็ไม่ได้ปลอดสิ่งเสพติดนะ มีการเปรียบเทียบเอาไว้โดยสำนักงานปปส.ว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบเรื่องยาเสพติดเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ก็ให้เปรียบเทียบกับขยะเถิด เราจะมีสังคมปลอดขยะได้ไหม ผมคิดว่าทุกคนต้องตอบได้ว่าไม่ได้แน่นอน แต่เราจัดการได้ไหมขยะ แล้วอยู่กับมันอย่างปลอดภัยได้ไหม ผมเชื่อว่าเรามีตัวอย่างดีๆ ให้เห็นว่าเราทำได้นะฮะ เพราะในความหมายของพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดหรือสิ่งเสพติด ก็เป็นการสร้างพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สามารถที่จะป้องกันปัญหาได้ตั้งแต่แรก ส่งเสริมพัฒนาการในเชิงบวก และเมื่อมีสิ่งเสพติดเกิดขึ้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะจัดการไม่ได้ มีความสามารถที่จะเข้ามาร่วมมือกันจัดการกับสิ่งที่เป็นปัญหา กับ ครอบครัวหรือสมาชิกในชุมชนนั้นได้ อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย ในพื้นที่ปลอดภัยนี้จึงไม่ได้ขับไล่ใครออกจากพื้นที่ ไม่ว่าเขาจะติดเกม ติดพนันหรืออะไรต่างๆ แต่สามารถเอามาพูดคุยกันแล้วช่วยกันดูแลจนกระทั่งไม่เป็นปัญหาของพื้นที่มีความปลอดภัยได้ ในหลายประเทศได้ทดลองมาแล้วตั้งแต่เมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อน แล้วก็ทำให้ปัญหาความรุนแรงในสังคมลดลง ปัญหาอาชญากรรมลดลง ปัญหาการเสียชีวิต การเจ็บป่วยจากยาเสพติดลดลงนะฮะ เมื่อคิดรวมๆแล้วงบประมาณที่ลงทุนไปกับงานป้องกันและการพัฒนา พื้นที่เชิงบวกอย่างนี้กลับคุ้มค่ากว่า ลงทุนสร้างเรือนจำขังนักโทษ เลี้ยงนักโทษ ฆ่านักโทษตาย ต่างๆเมื่อคำนวณแล้ว คุ้มค่ากว่ามากเลย แล้วก็เราได้เยาวชนที่กลับมาเป็นประโยชน์กับสังคมอีกจำนวนมากนะกลับคืนมา อันแนวคิดเรื่องพื้นที่ปลอดภัยนี้จึงเป็นแนวคิด สากลในปัจจุบันนะครับ